พาไปเที่ยวในพื้นที่อำเภอเชียงดาวกันบ้างค่ะ ซึ่งอำเภอเชียงดาวค่ะมีความงดงามของพระสถูปเจดีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชานุสรณ์ที่ชาวเชียงใหม่ในอดีตนะคะได้ร่วมกันสร้างและระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่ทรงทำศึกเพื่อรักษาสยามประเทศ จะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานค่ะเชียงดาวไม่ได้มีแค่ความสวยงามของขุนเขาและธรรมชาติ แต่ที่นี่ยังมีความงดงามและทรงคุณค่าด้านประวัติศาสตร์ของไทย เพราะเคยเป็นเส้นทางกรีธาทัพและพักแรมของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ก่อนเสด็จตีเมืองอังวะประเทศพม่า เมื่อปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ชาวเชียงใหม่ได้ร่วมใจกันสร้างพระสถูปเจดีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชานุสรณ์บริเวณบ้านเมืองงาย ตำบลเมืองงาย อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อแสดงความจงรักภักดี และระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงกระทำศึกเพื่อรักษาสยามประเทศ ทำให้ชาวไทยอยู่อย่างเป็นสุขมาจนถึงปัจจุบัน
นะครับ สถานที่ตรงนี้นะครับ เป็นสถานที่สมเด็จพระนเรศวรนะครับ พระองค์ทรงนะครับ กรีธาทัพนะครับ ทหารกว่า สองแสน นายนะครับ แล้วก็มายั้งทัพ พักแรมที่ตำบลเมืองงายอำเภอเชียงดาวอย่างนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเป็น พระสถูปเจดีย์สมเด็จพระนเรศวร มหาราชานุสรณ์นะครับ ซึ่งพี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่ได้ นะครับร่วมกันสร้างขึ้นเพื่อแสดงถึงความจงรักภักดีแด่พระองค์ท่านนะครับ
องค์พระสถูปเจดีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชานุสรณ์เป็นเจดีย์ฐานแปดเหลี่ยมสีขาว ด้านหนึ่งประดิษฐานพระบรมรูปของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ฉลองพระองค์เครื่องทรงออกศึก ส่วนอีกเจ็ดด้านมีแผ่นศิลาสลักลวดลาย บอกเล่าพระราชกรณียกิจของพระองค์ ไม่ว่าจะเป็นการกรีธาทัพและการทำยุทธหัตถี โดยด้านซ้ายของพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราช มีรูปปั้นไก่ประดู่หางดำ ไก่ที่โด่งดังครั้งสมเด็จพระเอกาทศรส ขณะที่ด้านขวามีรูปปั้นไก่เหลืองหางขาว ไก่ชนตามประวัติศาสตร์ ซึ่งปรากฏอยู่ในพงศาวดาร และโดยรอบของพระสถูปเจดีย์ยังเต็มไปด้วยไก่น้อยใหญ่นับแสนตัวที่ผู้มากราบไหว้สักการะนำมาถวาย บริเวณพระสถูปเจดีย์ทางกรมศิลปากรได้มีการจัดสร้างค่ายหลวงสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจำลอง ด้วยในอดีตมีการค้นพบไม้รั้วเก่าของค่าย โซนกลางเป็นห้องประดิษฐานพระบรมรูปของสมเด็จพระเอกาทศรส สมเด็จพระนเรศวรมหาราช และสมเด็จพระนางสุพรรณกัลยา ส่วนปีกซ้ายขวาของอาคารมีห้ององครักษ์และห้องศาสตราวุธ ที่จัดแสดงเรื่องราวของการตั้งค่าย เตรียมโจมตีอริราชศัตรู ขณะที่สี่มุมของค่ายก็มีป้อมยามรักษาการ สอดส่องข้าศึก โดยทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ได้จัดเจ้าหน้าที่มาดูแลความเรียบร้อย ทำความสะอาด และปรับภูมิทัศน์ให้สวยงาม พร้อมต้อนรับผู้มาเยือน
พี่น้องประชาชนซึ่งได้เข้ามาเดินทางเข้ามาจังหวัดเชียงใหม่นะครับ หลายๆท่านก็จะเข้ามา สักการะกับสักการะพระองค์ท่านนะครับ แล้วก็ได้มีการชมค่ายหลวงจำลอง นะครับ ในสถานที่ตำบลเมืองงายแห่งนี้นะครับ ทั้งที่ พวกเราได้เห็นนะครับ เป็นรูปปั้นไก่นะครับจำนวนเป็นเป็นเป็นแสนตัวนะครับ ก็ด้วยความเชื่อที่ว่านะครับ พระองค์ท่านชอบการชนไก่นะครับ ชาวไทยหรือว่าชาวต่างจังหวัดที่ได้เดินทางมาสักการะพระองค์ก็จะนำนะครับรูปปั้นไก่รูปปั้นรูปปั้นไก่นะครับ มา ถวายพระองค์ด้วยนะครับ
สำหรับการเดินทางจากตัวเมืองเชียงใหม่มายังพระสถูปเจดีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชานุสรณ์ให้มุ่งตรงขึ้นทางเหนือ ผ่านอำเภอแม่ริม แม่แตง เข้าอำเภอเชียงดาว แล้วเลี้ยวซ้ายที่ทางแยกบ้านเมืองงาย ระยะทางประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตร ที่นี่เปิดให้ประชาชนเข้าชมทุกวัน ไม่คิดค่าใช้จ่าย ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ทีมข่าว NBT เชียงใหม่ รายงาน สำหรับใครที่